กินไปบ่ดีบ่ได้เงินเอาข้าวไอ้เด้อบ่นี่ ยางน้ำบ่ได้เงินเพรุ่นไปใส่เลย ต้องกอดขาไว้อยู่อย่าไปเลยลูกอย่าไป อยู่นี่ลูกอย่าไป ขอร้อง บน ดูบน บนเป็นไงมาโชว์ความเป็นใหญ่ มา
ว่ามันอยู่น้ำมาเจียวมันผัดนิ่งเนาะ
โอ้นิ่งแห้งครับนิ่งแห้ง
เนาะโอ้มันสิหักของมันอยู่เด้เสือตามันสิถือกันได้
ย่านเขาแล้ว
คนกับสร้างมันบ่ถือกันอยู่นำกันบ่ได้ เห็นบ่พญารุ่น อันนี้ก็อยู่น้ำเจียวนี่นิ่ง นิ่ง
อยู่ในผมกับนิ่งนิ่งกัน
นิ่งดีจังสิ
นิ่งอยู่อย่าไปคิด ยายปอบไปน่ะเอากินอันนี้ดิ
เอาผู้จัดการไปหยังอยาหันไปว่นหยังอยู่หัน
กินไปบ่ดีบ่ได้เงินเอาข้าวไอ้เด้อบ่นี่ ยางน้ำบ่ได้เงินเพรุ่นไปใส่เลย
ไปบ้านตะเข็บบ่
อาเบนว่าบ่เจ้าบ่ต้องไปท่วงเราว่าสิ พอหยอกเบนนะ
มันหูนิสัยพ่อใหญ่มัน
มันก็คือกันแหละมันก็ที่แค้นกันคือกัน
มันก็ขี้ คือกันแหละกับพ่อใหญ่มันน่ะต่างคนต่างเลยอยู่ เพราะว่าค่าติดบ่ต้องเอานำเด็กน้อยดอกเพราะว่าให้เด็กน้อยเอาซะเพราะว่า ให้นักขันซะ แต่ตอนหน้าบ่เว้าดอกรับหลังพ่อใหญ่มันมันจังมาจมกับแม่ใหญ่มัน
ขึ้นมาเลย บัวบัว ยาบัวยาบัว
ปัดไปว่าเพิ่นก็สิว่าอาคันมันเอาตัวรอดได้แล้วไว้ซอยผู้อื่นแน่สิเด้
บัวบัว โอ้หามมาฟังเลย
เออ
กินน้ำ
สั่นก็นิ่ง
นี่
บ่นั่น
ที่จังสั่น
ใจเย็นใจเย็น
นั่นสายน้ำน่ะ
หามมาฟังเลย
มันสิไปแทงพ่อใหญ่ท้องไหวเลยมัน
แม่นะครับ
ฮะไผเฮ็ดให้มันนั่นไผเฮ็ดอ้อยเฮ็ดกล้วยมัน
ผู้ใดครับ
หัน
อยู่บ้านเหรอนะ ที่ ไอ้ลูกน้องเขาอันนี้
ผู้ใดเพื่อนไผใหญ่
มูทุ่มเดียวเลย
หมู บ่เฮ็ดบาปอะไรว่าอันนั้นเนาะ
อะไร
รักษาแต่คนป่วยอยู่นั่น
เออจะเป็นยังไงดอก
สบายใจนะ
แม่ก็มีแต่มะเร็ง
ยายบอกเด้อยายเด้อมือค่าตัวผมหมู่บ้าน
กินไปลูก
ค่าตัวผมไปยางเบิงเพลรุ่นให้ หอบแคกแคกแคกคน อ้าวเฮ้ยไปล้างหมูบ้านเขาอีกแล้วนั่น
กินไปโลด มันกินไปโลดหัวหมู ยังบ่แบ่งสองป๋อง
เฮ้ย มานี่
ของเขาเอาอันออกแล้วเขาเอาเนื้อมัน
เนี่ย เป็นไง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  เอาอยู่นะ อย่าไปเห็ดเหล้าแล้วเท่าแล้ว
ให้เราอยู่กินยา
มันมาดูตาทองใบนะ
กินกล้วยนี่
ไปกินกล้วยเลยนะจับก่อน นะ ดูคุณตาดูคุณตานะดูอันนั้นเจ้าของทองใบนะคุณยาย เราไม่เข้าไปนะครับคุณตาลุนไม่อยู่ ตาลุนอยู่เข้าไปอยู่ บักอันนี้เหยียบกล้วยเลยเป็น โอ้ย เอา มานี่มา บัว บัว
ไปกินโต๊ะจีนเขาไว้
เสียงเอียง
ถ้าเตะเอาเลยมาใหญ่
เป็นไงครับ ต้องกอดขาไว้อยู่อย่าไปเลยลูกอย่าไป อยู่นี่ลูกอย่าไป ขอร้อง อย่าไป นิ่งด้วยฟังด้วยนะ เจียวว่าป่านนี้ว่าโอ้ลูกพี่กูตกใจเนาะ เจียวอะ เจียวฝากหน้าขันดูด้วยนะบอกไม่ได้ฝากดูช้านะฝากดูคนด้วย
เอากินน้ำพ่อใหญ่แน่บ้าน
กอดขาไว้
พ่อใหญ่ให้ลูกหลานกินน้ำ
เบนนะเบนนี่ย่าอยากให้กล้วยนี่
พ่อใหญ่ข้าโคตรว่าหมู่บ้านกันเอาไปเนาะติดไฟ
เบน
กันเอาไป
เอาไปบัลลังก์เพลงรุ่นไปใส่ไปน้ำเพลงรุ่น ออก18ล้อแล้วกัน งานแอบเสียบ ตบหัวกันจะแปลกเลยวะ ว่า ปกติตบหัวก็แม่
ยายเราโบมเราบ่ใส่เก็บคือมือเฮาดอก เขาอัน
จับหนูก็ไม่ได้นะดูอ่ะ
เอา
เอากิน นี่
ให้กินแล้วโลลาล่าเนื้อหนังนี่
เบ้กิน
ติด
อ้วนปะเดี๋ยวยาย
ติดเลยเหรอ
นี่ล่าเหมือนกัน มานี่
คือกันแหละครับว่าให้กินเราอีล่า
เอา ดูวนจะไปหาคุณตาเดี๋ยวขอรูปคุณตาหน่อยนะ อันนี้ไหม เดี๋ยวหันดาบให้คุณหันดาบให้หน่อย เดี๋ยวนะเว้น ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย โอ้ เอาลูกเขา สูงบนสูงบน บน สูงบน บน เป็นไงมาโชว์ความเป็นใหญ่คุณตาจะทำไอ้บัวแล้วนะ คุณตาเป่าไฟฟื้ใส่บน บัวออกมาดิครับ
โอ้ยพันเน่ามาเนาะแม่ช่อเน่า
ก็มา ไปดีกว่าคุณตามาแล้วไปดีกว่า
ให้แม่มันคิดเอาแม่ของเรา
มา เก็บมาเก็บ เก็บ ไม่กินด้วย อิ่มแล้วดู มาข้างหน้าว่ะ มา ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย มีวนกลับมาดูอีกไอ้เดียไม่เคยเห็นครับโอ้โห มาเองครับไม่ได้เดียรีบหนีแล้วดู มีวนกลับมาดูครับเดีย ไป ไปฝั่งนู้นมีวิ่งอ่ะ800,000อ่ะ เอาอยู่ในนี่นี่ กล้วยนี่ กินแบบขี้เกียจขี้เกียจอ่ะโอ้ มันโยนกล้วยทิ้งอีกโอ้โห ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า ไปอะไรลูกเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวบ่ นะ บัวจะไปเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว โอ้ ไม่ค่อยจะล่อบัวบานไว้เลยนะครับ อาหารเต็มมือ วางยาตั้งแต่เช้าอ่ะเอาดิ จนนิ่งเลยเดี๋ยวดูดิ จนนิ่งเลย วันนี้ FC ไม่เห็นบัวบานเทผมล่อ ไม่ขี่หรอ หัวลูก ดูครับเขาก็น่ารักนะ นิ่งๆขึ้น เนื้อหนังมังสานี่เต็มเปี้ยบัว เฮ้ย เดินทำไมเร็วเลยนะฮะ รีบกลับบ้านบอก คิดถึงนาโนบอก หรือคิดถึงอีชื่น ถึงอีชื่นบอกลูก บัว บัว เขาไม่ให้ ช้างเนี่ยเดินนำหน้าควานนะครับ ให้ช้างเดินอยู่หลังควาน ตามทฤษฎีแล้วนะที่คุณตาบอกมา แต่มันก็ไม่เสมอไป เพราะว่าช้างวิ่งเดินเร็วกว่าผม แต่ปกติก็ไม่ให้เดินให้เขาแบบ เก่งๆอยู่หลังเรา แล้วก็วนไปหาเป๊ปซี่ครับจะไปถ่ายรูปคู่เป๊ปซี่ โอ้โห ช้างสายฮา อ้อยก็ไม่กินดูถือไว้อุตส่าห์จิกมาน่ะ คุณยายกำลังปอกอ้อยอยู่ ตังก็ไม่ได้นะครับ ไปทวงกับคุณตาตังก็ไม่ได้ สงสัยอิ่มมาดูท้องกลางหมดแล้ว วันนี้เร็ว โอ้หมาจะกัดดิ หมาจะกัดไม่ได้กลัวหมาหรอก โอ้ เฮ้ย บัว ผมจะดูจะอยู่หลังกล้องบ้าง บัวก็เดินตามผมนะ โอ้โห เอาแค่นี้ฮะเดี๋ยวคลิปต่อไปดูตอนกลับบ้านนะครับ สวัสดีครับ